ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Kryptomon นะครับ วันนี้เป็นวันปล่อยไข่วันแรกเลยนะครับ ก็ผมนั่งรอมาตั้งแต่เช้าเลยนะ รอหกโมงเย็นนี่นะครับ เขาปล่อยตอนหกโมงเย็นบ้านเราเนาะ ก็วันนี้วันที่สามสิบมิถุนายนนะครับ Kryptomon เฟสศูนย์เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ในหน้านี้เขาก็จะมีบทความบอกนะครับว่าเราต้องทำยังไงขั้นตอนการรับไข่มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าใครอยากเข้ามาตรงนี้ ก็ให้เข้าหน้าเว็บ Kryptomon นะครับ เข้ามาหน้าเว็บ Kryptomon ปกติเลย แล้วกดที่บล็อกนะครับ อ่า แล้วก็จะมีบอกนะครับเฟสศูนย์ begin นะครับ ก็คือเฟสศูนย์เริ่มต้นนะครับ แปลไทย สามารถแปลตรงนี้หรือว่าจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เผื่อบางคนไม่มีเนาะแปลเป็นไทยได้ ส่วนลิงก์ที่รับไข่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารับไข่กันเนาะ จากที่ดูเขาให้เราใส่อีเมลกับชื่อเล่นที่ใช้ในเกมนะครับ แล้วก็จะเชื่อมต่อกระเป๋า MetaMask นะครับ อ่า ตามนั้นนะครับ อ่ะ เราไปลองทำกันเลย เดี๋ยวส่วนของใส่อีเมลผมจะหยุดไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาตอนที่ผมใส่อีเมลเสร็จแล้วเลย อ่ะ นี่นะครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ เพราะว่า get you first Kryptomon Egg นะครับ กดเลยนะครับ ผมโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับ ผมเตรียมพร้อมนะ ดูสิ จะเป็นอย่างไรเนาะ อือตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น จะเจอลูกรักตัวแรกนะครับ อ๋อธาตุดินหรือเปล่า แชร์แชร์ไปที่เฟซก่อน แชร์หนึ่งที แชร์เลยหนึ่งทีนะครับ แชร์แล้วเด้อ แชร์ให้แล้วเด้อ เออ ของผมเป็นธาตุดี <laughs> สาย defense นะครับ เออ นะ อยู่ใน top สิบ เค นะครับ มอนผมอีโก้ สูงซิบหาย อีโก้เก้าสิบเก้า อะไรวะเนี่ย คือว่าค่าอีโก้สูงคือมันไม่ดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะ มันแปลได้ไหม ไม่ได้หรอ เออ ผมเลยปวดหัวจริงๆเลยนะครับ อือหือ อีโก้ไปเก้าสิบเก้า <laughs> มีความกล้าหาญมีหกสิบแปดนะครับ ความหิวร้อยเปอร์เซ็นต์มึงตะกะ <laughs> ความขี้เกียจเจ็ดสิบ มันจะมีอะไรดีวะ คือว่า มอนแต่ละตัวมันจะมีนิสัยที่แตกต่างกันไปนะครับ อืม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ เคซี่ก็คือความบ้านะครับ รู้แค่บางตัวเนาะ ฮังกี้ก็คือความต้องการอาหารคือมันเต็มร้อยก็ต้องตะกะอยู่แล้วนะ เล laziness ก็คือความขี้เกียจครับเจ็ดสิบ Brave ความกล้าหาญนะครับ มีแค่หกสิบแปด Smart มียี่สิบเจ็ดนะครับ ความจริงความฉลาดมันต้องมีเยอะนะครับ อันนี้ฉลาดน้อยชิบหายเลยฮะ ได้มอนมา stat stat ห่วยมากนะครับ โอ้ ผมท้อแท้ใจฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายครับผม เออท้อแท้ใจ ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะ Kryptomon เคลื่อนไหว ทำมือรับทำ เหนื่อยใจจริงๆเลย